บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT จัดโครงการ Space Quest ประกวดแนวคิดนวัตกรรมและความเป็นไปได้ทางธุรกิจ ภายใต้เศรษฐกิจอวกาศยุคใหม่ โดยนายสรพงษ์สิริพันธ์ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานโทรคมนาคมและดาวเทียม บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าโครงการ Space Quest จัดขึ้นเพื่อส่งเสริม พัฒนาและเผยแพร่ความรู้แก่เยาวชนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามามีบทบาท ในการสร้างสรรค์และพัฒนาประเทศด้านเศรษฐกิจอวกาศยุคใหม่ หรือ New Space Economy
จากโครงการนี้นะครับ NT ต้องการเห็นเยาวชนมีเข้ามามีการส่วนร่วมในโครงการ New Space Economy นะครับก็คือการรวมกันระหว่างเศรษฐกิจกับอวกาศยุคใหม่ในอนาคตก็แบ่งออกเป็นสองหมวดนะครับมี upstream แล้วก็ downstream ส่วนของ upstream เนี่ยเป็นการฝึกทักษะของเยาวชนที่มีความเชี่ยวชาญทางวิศวกรรมระบบหรือหรือการขับเคลื่อนดาวเทียมโดยไม่โดยไร้คนขับนะครับ ส่วน downstream เนี่ยก็เป็นเรื่องของการใช้ประยุกต์ใช้แอปพลิเคชันกับ ไอ ที นำมาใช้ประโยชน์ร่วมกันเพื่อเข้าถึงตลาดธุรกิจอวกาศ จริงๆแล้วถ้าเรามองดาวเทียมดาวเทียมเนี่ยมันเป็นลิงก์การสื่อสารนะครับ แต่ว่าอนาคตถ้าอย่างที่บอกว่าถ้ามันมีตัวแอปพลิเคชันตัวนั้นเป็นตัวทำให้ไลฟ์สไตล์ในชีวิตของเราจะดีขึ้นไม่ว่าในจะอยู่ในรูปของการเกษตร การศึกษา หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่อง healthcare ในอนาคตนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็รวมยังขาดไม่ได้ก็คือแม้กระทั่งความมั่นคง ความมั่นคงก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงด้วยเช่นกัน
ทั้งนี้นักศึกษา สิบ ทีมที่เข้ารอบ จะได้รับการเวิร์กช็อป Space Quest ที่บริษัท NT สำนักงานใหญ่ในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยายน ทีมที่ชนะเลิศจะได้รับทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาท